สวัสดีครับเพื่อนที่เคารพรักที่ขายของบนเว็บไซต์ eBay ทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกออนไลน์สายชิวนะครับที่ แชร์ประสบการณ์ให้ความรู้นะครับในการขายของบนเว็บไซต์ eBay เป็นหลักนะครับผมคือแชร์ประสบการณ์นะครับให้ความรู้เฉยๆนะครับไม่บังอาจสอนเพื่อนๆนะครับก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับอ่านะครับในวันอาทิตย์นะครับผมวันสบายๆของใครหลายๆคนนะครับและแต่ก็ยังเป็นวันทำงานของใครอีกหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะคนที่เขาทำธุรกิจจริงๆนะครับทำธุรกิจจริงๆเนี่ยคือ เขาไม่มีวันน้อยมากเลยนะครับที่เขาจะมีวันพักผ่อนนะครับผมถ้าเป็นแบบคนที่ทำธุรกิจจริงๆนะเพราะว่าเขาก็ต้องมีคอร์สทุกวันเนาะอ่าประมาณนี้นะอ่ะเรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับผม อ่า วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาวิเคราะห์กันนะครับว่าระหว่างสินค้าที่ส่งไปต่างประเทศนะครับระหว่างสินค้าที่ ฟรีชิปปิ้งคือฟรีค่าขนส่งกับบวกมีแยกค่าขนส่งเนี่ยอันไหนจะ มีโอกาสที่จะ ขายได้มากกว่ากันนะครับผมอ่ะเราไปลุยกันเลยนะครับ อ่ะ นี่นะครับผมเข้ามาอันนี้รหัสของ ภรรยาสุดที่รักของผมนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาเลยนะครับแล้วก็เอ่อทำให้มันเป็นไอ้นี่ก่อนนะครับเป็นอ่าหรือคลิกเข้าไปสินค้าตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะครับผม เนาะตามแบบนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆทำตรงนี้ก่อนเลยเมื่อเข้ามาแล้วเสร็จแล้วก็นะครับ นี่ผมใช้เครื่องทุ่นแรงเห็นไหมนะครับผมอ่า นะแล้วก็กด get rate นะครับเลือกตรงนี้เป็นสหรัฐอเมริกาทำตรงนี้ให้เป็นสหรัฐอเมริกาก่อนนะครับผมอ่ะ เสร็จแล้วนะครับอ่ะ ผมจะใช้ keyword ตัวนี้แหละนะครับผมหงไทยนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผม เคยคลับคล้ายคลับคลาว่า eBay นะครับจะห้ามลงขายนะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่า น่าจะลงขายได้แล้วนะครับเพราะว่าสินค้าคือแบบเออขายได้เยอะมากเลยนะครับคือ เอ่อผู้ขายก็ขายหลายคนหลายแบบคือเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูเนาะอันนี้นะครับคือให้เข้าเข้าให้ดูสดๆเลยนะครับนี่คลิกขวาเปิดแท็บใหม่นะครับผมมันก็จะมาหน้า eBay นะครับผมตรงนี้ก็สังเกตดูก่อนเป็นสหรัฐอเมริกาไหม นะเสร็จแล้วก็วางไปนะครับผมแล้วก็กด search นะครับอ่ะ ทีนี้เนี่ยอืมเห็นไหม ตั้ง สองพัน กว่ารายการนะครับผม สองพัน กว่ารายการแสดงว่าโอเค สินค้าตัวนี้คือปลอดภัยสามารถลงขายได้นะครับ บนเว็บไซต์ eBay นะครับผมทีนี้เราจะมาแยกกันนะครับว่าสินค้าฟรีชิปปิ้งกับสินค้าที่มีค่าขนส่งจากประเทศไทย จากประเทศไทยนะครับผม อืม อันไหนจะโอเค คืออันไหนจะมีโอกาสขายได้มากกว่ากันนะครับผม อ่ะ ก็กดเข้าไปเนาะ นี่ตรงนี้ก็เป็นหงไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับผม อ่า นี่แล้วก็ปึ๊บนะครับ located in สักครู่นะครับ อ่า ผม อ่า ไทยแลนด์เกิน ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ นะครับผม เสร็จแล้วก็กดปึ๊บ นะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเหลือ สามร้อย นะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะ อ่ะ ทีนี้นะครับ เราก็ลองมาไล่ดูนะครับผม อ่ะ อันนี้มีค่าขนส่งนะครับผม อันนี้ฟรีชิปปิ้ง อันนี้มีค่าขนส่ง อันนี้ฟรีชิปปิ้ง นะครับผมฟรี อืม อ่ะ อันนี้ อ่า เป็นการที่แบบขึ้นหน้าแรกนะ ผมว่ามีโอกาสเท่าๆกันนะครับผม อยู่ที่ว่าใครจะทำรูปภาพทำ keyword นะครับ ได้ดีกว่ากันนะ อ่า นะ ดู อ่า นี่นะ เสร็จปุ๊บนะครับ มัน สามเก้าเก้า เมื่อกี้นะ แต่เมื่อกี้เนี่ยผมลองหาดูมันยัง สี่ร้อย กว่าอยู่เลยนะครับผม มันยัง สี่ร้อย กว่า โอเค แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ โอเค เราโฟกัสตรงที่นี้ดีกว่าก็คือนะครับ เอ้ย ลองดูซิว่าเขาใช้ฟรีชิปปิ้งกันเยอะแค่ไหน นะครับผม แล้วเขาใช้ฟรีชิปปิ้งกันเยอะแค่ไหนนะครับ จากประเทศไทยนะ อ่า ผมจะกดเครื่องคิดเลขให้ดูนะครับผม เมื่อกี้ สามเก้าเก้า ลบด้วย หนึ่งหกห้า หนึ่งหกห้า เท่ากับ อ่ะ แสดงว่าใช้คือแบบมีค่าขนส่งมากกว่า นะครับผม มีค่าขนส่งมากกว่าเนาะ อืม อ่า นะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นอันนี้ก็ฟรีชิปปิ้งนะ อ่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด แหมรู้สึกว่าเมื่อกี้รู้สึกว่าจะมี item หนึ่ง item ที่หายไปนะครับ ผมกำลังจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเลย แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะเอาออกไปแล้ว โอ้โหไม่นี่ไงนี่นี่อ๋อเอาไม่ใช่ อ่ะ นี่ อันนี้สองอ่ะโอเค เราไม่เป็นไรดีกว่านะครับผมเราก็อ่ะโอเค เราก็รู้แล้วว่าเขาใช้นะครับเขาเอ่อผู้ขายส่วนใหญ่ที่ใช้ item ตัวเนี้ยคือขายสาย item ตัวนี้เนี่ยโดยมากแล้วจะไม่ได้ใช้ free shipping โดยมากแล้วจะเอ่อทำเป็นแบบแยกค่าขนส่งนะครับผมส่วนใหญ่แล้วจะแยกเป็นค่าขนส่งกันนะทีนี้นะครับเราก็อ่ะเอาเครื่องหมายออกนะครับผมอืมนะครับส่วนเสร็จแล้วก็เราลองมากดโซดูสินะจ๊ะอ่ะกดโซนะฮึบอ่านะครับผมอ่ะอันนี้ keyword สั้นจริงๆเลยแต่ทำไมเขาขายได้นะครับผมเออทำไมเขาขายได้ล่ะอันนี้ยี่สิบสี่เหรียญนะสามสามอันนะครับผมยี่สิบสี่นะครับขายเออนะครับอ่ะก็ลองกดเข้าไปดูนี่ครับการทำรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะครับนี่ครับการใส่ item specific อ่ะแสดงว่าใส่เขาใส่ item specific คือจัดเต็มนะครับผมจัดเต็มก็คือแบบเออลูกค้าก็คือเวลาค้นหาเนี่ย item specific ตรงเนี้ยมันก็จะมีส่วนสำคัญด้วยในการให้ลูกค้าค้นหาแล้วก็ขึ้นไปอยู่หน้าแรกด้วยนะครับผมนะอ่าเขาส่งด้วยอะไรนะครับผม Economy จริงๆตรงเนี้ยเขาเขาน่าจะเปลี่ยนเป็น Standard ได้แล้วนะครับผมเพราะว่า Standard คือวันนั้นน่ะก็สักพักหนึ่งได้แล้วมั้งประมาณสักเกือบเดือนได้แล้วมั้งที่ผมเข้าไปประชุมออนไลน์ไปสัมมนาออนไลน์ของ eBay อะครับเขาเจ้าหน้าที่ eBay ก็บอกเลยนะครับว่าไปรษณีย์ลงทะเบียนไปรษณีย์ภัณฑ์ลงทะเบียนทางอากาศกับ e-package ครับถือว่าเป็น Standard Shipping นะครับผมอ่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เขาอาจจะส่งอ่าพัสดุย่อยทางอากาศอันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะไม่รู้จริงๆนะครับผมอ่ะ อ่า อันนี้เขาก็ขายได้นะครับผม ยี่สิบสี่ เหรียญ อ่ะ อันนี้มีค่าขนส่งนะครับผม อ่ะ สามอันเหมือนกันเห็นไหม ก็ขายได้นะครับผม นะ อันนี้ โอ้หกสี่ อ่า ก็ขายได้นะครับผม อันนี้สาม อันนี้มีค่าขนส่งหนึ่ง อ่ะ ผมว่า อืม นะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อันนี้สิบสอง นี่ อันนี้ร้านใหญ่ด้วยนะเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ร้านใหญ่ด้วยนะครับ ก็ยังเป็นฟรีค่า ฟรีค่า ค่าส่งอยู่เลยนะครับผม โอ้ อันนี้หกอันรู้สึกว่าจะขายดีนะ โอ้ ร้านนี้ขายดีนะครับผม เนี่ย อันนี้สามอันก็มีค่าขนส่งนะ เนี่ย แต่ละอันก็จะไม่เท่ากันนะครับผม อ่ะ นี่ผมที่นี่เลยนี่เลยครับ ผมอยากจะให้ดูนะครับ นี่นะครับว่า อ่ะ เพื่อนๆนะครับ คือไม่จำเป็นจะต้องแบบคือตัดราคากันนะ อันนี้ผมขอย้ำนะครับ ว่าไม่จำเป็นจะต้องตัดราคากันดูสิครับ อันนี้สองอันนะครับ สองอันขายยี่ขายสิบสามเหรียญ อันนี้สองอันเหมือนกันก็ขายสิบขายยี่สิบแปดเหรียญ แต่ แต่นะครับ แต่ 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 แต่เมื่อกดเข้าไปดูแล้วเนี่ย โอเค นะครับ เมื่อกดเข้าไปดูแล้วเนี่ย อ่ะ ผมพยายามไม่ ไม่ เอ่อ เลื่อนเร็วๆ จะได้ไม่เห็นชื่อร้านเขาเนาะ ก็จะได้แบบ เออ คือ เอ่อ เพื่อนๆอาจจะได้แบบ เออ เราอาจจะได้แบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องไปขายตามเขานะ อะไรประมาณนี้ เราก็ขายตามสไตล์ของเราเองนะครับผม อ่ะ นี่ครับ Economy International Shipping นะครับผม นะ นะ อันนี้ก็ใส่ เออ อยู่ Thailand นะครับผม Located in Thailand นะครับผม อ่า ทีนี้ลองกดเข้ามาดูอีกอันหนึ่งนะครับผม นะ สอดขายสองชิ้นเหมือนกันนะ นี่ แต่เขาขายรู้สึกว่าจะเป็นโซน อ่า โซน Unit อ่า United Kingdom นะครับผม โซนแบบ โซนยุโรปอะครับ นะครับผม อ่า ราคาก็เลยประมาณนี้ แต่ผมมองว่านะครับ ผมจากประสบการณ์ที่ผมทำ eBay มานะครับ ไม่ว่าคุณจะขายไซส์ ยู เอส อะครับ ขายไซส์ ยู เอส อะคือต่อให้ลูกค้าอยู่ อ่า อยู่โซนยุโรป United Kingdom ก็แล้วแต่นะครับ ลูกค้าก็มีโอกาสหาสินค้าของคุณเจอนะครับผมเพียงแต่ว่า เออ ที่เขาขายได้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า เป็นเพราะว่าคือเขาอาจจะแบบ อ่า ไปใช้โปรแกรม eBay Max นะครับ โปรแกรม eBay Max ทำให้แบบมันจะเปลี่ยนค่าเงินนะครับผมเปลี่ยนค่าเงินแล้วก็เปลี่ยนอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยน keyword เปลี่ยนอะไรตรงนี้อ่าเปลี่ยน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 สักครู่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ๊ยโทษ นะครับผมอ่ะแป๊บนึงเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยน keyword ตรงนี้ครับตรง title สินค้าอ่าพูดง่ายๆนะครับผม ให้เป็นภาษาในโซนยุโรปนะครับซึ่งแบบเป็นภาษาอะไรเงี้ยเป็น ภาษาทางโซนยุโรปที่เขาใช้ครับทำให้ตัวเนี้ยขายได้นะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมอาจจะเป็นแบบใช้ โปรแกรม eBay Max นะครับแล้วก็เออแชร์แล้วก็ อ่าไปขายใน site อ่า United Kingdom อะไรประมาณนี้ site ยู เค อะครับอ่าสินค้าตัวนี้ก็เลยขายได้นะครับผม เนาะอ่าสำหรับผมแล้วเนี่ยมองว่านะครับผมมันก็มีโอกาสนะครับขายได้ทั้งคู่นะครับทั้ง ทั้ง ทั้ง free shipping และและมีค่าขนส่งแยกค่าขนส่งนะครับก็มีโอกาสขายได้นะครับผมเพียงแต่ว่าเออ แป๊บหนึ่งนะอ่ะ เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าที่มีค่าขนส่งที่ มีค่าขนส่งเราแยกค่าขนส่งเป็นโซนๆนะครับเป็นโซนๆนะอ่าคืออาจจะมีโอกาสที่แบบ สินลูกค้าที่อยู่โซนใกล้ๆในประเทศไทยอย่างฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นอินโดมาเลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็อาจจะแบบสนใจตรงนี้มากกว่าเพราะว่าค่าส่งบวกค่าขนส่งแล้วมันก็อาจจะถูกกว่านะครับผมแต่สำหรับโซนไกลๆแล้วครับโซนไกลๆแล้วอย่างเซาท์แอฟริกาอย่างสหรัฐอย่างเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะอืมอยู่โซนไกลๆอย่างแคนาดาอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมบางทีเนี่ยคือเขาก็อาจจะไม่ได้สนใจตรงแบบฟรีเอ่อแยกค่าขนส่งนะครับคือ เอ่อเขา อาจจะเป็นลักษณะคืออันนี้ผมความคิดเห็นส่วนตัวนะความคิดเห็นส่วนตัวก็คือว่า เขาเป็นคนที่ หาเงินคล่อง หาฟังคำพูดผมดีๆนะครับก็คือหาเงินคล่องอยู่แล้วมี มีศักยภาพอยู่แล้วเขาเลยไม่ซีเรียส ตรงนี้ อ่ะอย่างผมนะครับอย่างผมเนี่ยถ้าผมถ้าผมหาเงินคล่องอยู่แล้วนะครับผมก็จะไม่ซีเรียสเลยพวกฟรี เป็นแบบมีค่าขนส่งไม่ต้องมานั่งคำนวณว่าเฮ้ยอันนี้ร้านนี้ถูกกว่าอันนั้นถูกกว่าผมไม่สนใจครับผมก็อ่ะเข้าไปดูสินค้าแล้วถ้ามันโอเคราคามันเหมาะสมอ่ะใกล้เคียงกับร้านอื่น ผมก็ซื้อเลยนะครับผมอย่างค่าขนส่งอ่าไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับเวลา มีลูกค้าสั่งของมาผมก็เข้าไปดูใน Fast Ship อ่ะ Fast Ship ส่งได้ไหมส่งไม่ได้ผมก็ไม่ได้เสียเวลาไปค้นหาใน ในอะไรนะ ดี เอช แอล อีกแล้ว ก็เข้าไปในแค่ Fast Ship อย่างเดียวเลยกับ ไปรษณีย์ไทย อะไรประมาณนี้ก็คือแบบคือเราไม่ต้องมาเสียเวลาเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับ เนาะเอออาจจะเป็นสิ่งลูกค้าประเภทนี้ครับ ที่แบบเขาไม่ได้แบบเออจะต้องแบบ เออค่าจะต้องแบบถูก กว่าร้านอื่นอะไรเสมอไปนะครับผม เนาะอ่านะการที่เราจะ แยกค่าขนส่งนะครับ ก็นี่ครับเข้ามาตรงนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็ เข้ามา Seller Hub ของเรานะครับ แล้วก็มาที่ Active เนาะ แล้วก็เออ Business Policy ถ้าใครจะตั้งนะครับ ใครจะตั้งค่าเนาะ Business Policy นะครับผมเสร็จแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ Create Policy นะครับผมนะแล้วก็นี่ครับ Shipping นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ Shipping ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า เป็นแยกค่าขนส่งก็ตั้งชื่อที่เพื่อนๆนะครับ ที่เพื่อนๆครับสามารถคือจำได้เนาะว่าเออเราแยกค่าขนส่ง ตรงนี้ก็ อ่าเป็น Flat Same Cost Buyer นะครับผมนะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่า handling time ผมก็จะใช้ ห้า วัน เพราะว่าเวลาสั่งของมาจากอะไรเนี้ย นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Standard นะครับผมตรงนี้คือผมโดยมากผมจะปรับเป็น Standard แล้วนะ อ่า Standard from outside ยู เอส นะครับผม นะโดยมากผมจะปรับเป็นตรงนี้ แล้วก็นี่ครับค่าขนส่ง นะอ่าก็บวกไปนะครับ มีค่าขนส่งเท่าไหร่ อันนี้คือตรงเฉพาะสหรัฐอเมริกานะ เฉพาะสหรัฐอเมริกานะครับผมมีค่าขนส่งเท่าไหร่ก็บวกไป แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับผมสั่งเพิ่ม สมมุติ ค่าขนส่งหนึ่ง หนึ่งออเดอร์ ในหนึ่งกล่องเนี่ยมีหกชิ้นนะครับ ค่าขนส่งเท่านี้ แต่ถ้าเกิดว่าสองออเดอร์ในหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสิบสองชิ้นค่าขนส่งเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไปนะครับ เพิ่มตรงนี้เป็นเท่าไหร่ก็ใส่ไป นะครับผมอ่าอาจจะเพิ่มมาอีกสามเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมสามเหรียญห้าเหรียญอะไรก็ว่าไป นะเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ถ้าเกิดเราจะใส่ worldwide อันนี้เป็นแบบคร่าวๆนะคร่าวๆคร่าวๆมาไอ้นี่ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับผมเนาะเสร็จแล้วตรงนี้ครับเชื่อนี่เลยครับ Ship to นะครับอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นแบ่งโซนนะครับ ก็ คลิกตรงนี้ได้เลย คลิกปุ๊บนะครับเขาก็จะมีเลือกโซนมาให้อ่าตรงนี้จะเป็นโซนอะไรยังไงนะครับ โซนใกล้เคียงกันก็ราคาขนส่งก็เท่ากันไหมอะไรยังไงนะครับ เอเชีย ญี่ปุ่น ออสเตรเลียอย่างเงี้ย นะครับ ก็ราคาเท่ากันไหมอะไรประมาณนี้ นะอืม อ่ะแต่ถ้าเกิดใครนะครับผมใครจะทำเป็นแบบละเอียดยิบเป็นแบบ rate table นะครับผมเป็นแบบ rate table ผมก็มองว่าคือเอ่ออันนั้นจะต้องแบบ มีความชำนาญพอสมควรนะครับผมมีความชำนาญในการแบบคือเอ่อคิดคำนวณค่าขนส่งปริมาตรนั่นนะครับน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยครับคือเป็นลักษณะผมคือนี้ผมมองว่าคือสมมุติว่าเราจะทำเป็น rate table เนาะเป็น rate table ก็ควรแบบว่า คือถ้าเกิดว่าทำเป็นขนส่ง standard ก็เป็นน่าจะเป็น standard ไปเลยถ้าเกิดว่าเรายังไม่ชำนาญนะครับผมนี่ก็กดเข้ามานะครับคลิก นะครับก็ ตั้งอ่าเลือก weight นะครับผมแล้วก็สร้างนะครับผมว่าจะเอาโซนไหนอะไรยังไงก็ใส่เข้าไปโดยที่จะต้องอิงกับ แป๊บนี่ครับอิงกับตัวนี้เลยนะครับผมอิงกับตัวนี้นะครับผม นี่ นะขอบคุณคุณทรด้วยนะครับที่ที่ เสียสละเวลาในการทำตารางราคาน้ำหนักอะไรมานะครับให้เพื่อนๆได้ได้มาใช้กันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบพระคุณ คุณทรที่อยู่ในกลุ่มนะครับผม นะอ๋อก็ เนี่ยครับก็จะต้องอิงกับตรงนี้นะครับผมซึ่งผมเองก็ยัง ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับผมอ่าผมก็จะใช้ในลักษณะคือตรงนี้มากกว่าครับก็คือก็คือตรงนี้ครับ ก็คืออ่าอันนี้ผมปิดไปเนาะ อ่ะผมจะใช้ในลักษณะคือแบ่งโซนตรงนี้มากกว่าแต่ตรงเนี้ย ตรงนี้ rate table เนี่ยจะละเอียดมากกว่านะครับผมก็คืออิงน้ำหนักอิง น้ำหนักไปก็ใส่น้ำหนักไปแล้วก็ อาจจะแบบคือเวลาลูกค้าสั่งมาอ่าน้ำหนักเขาเท่านี้ใช่ไหมแต่ว่าเราอาจจะมีการ โมกล่องนะครับโปกล่องให้ dimension นะครับเมื่อคำนวณมาแล้วน้ำหนักมันจะน้อยกว่าที่ลูกค้าสั่งมาเราก็อาจจะได้กำไรเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะเออนะครับผมอืม เออ เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์นะครับว่าเออเราจะเออเราจะใช้ free shipping ดีหรือว่า เป็นอ่าเป็นเป็นเป็นแยกค่าขนส่งดีแต่ถ้าเกิดว่าสิ่ง item ตัวไหนขายดี ผมก็แนะนำว่าให้ทำทั้งสองอย่างก็คือ free shipping แล้วก็ทำ เป็นแบบแยกค่าขนส่งโดยที่แบบเราก็ใช้ keyword อะไรอย่างเงี้ยให้มันคล้ายๆกันสลับซ้ายสลับหน้าสลับหลังอะไรประมาณนี้เองเพราะว่าเราทำ keyword ไว้ดีอยู่แล้วเนาะอ่านะครับผมหรือก็แบบ อาจจะแบบ อีกอันนึง ไปขายในอีกหมวดหมู่หนึ่งอีกอันหนึ่งก็ขายในอีกหมวดหมู่หนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้หมวดหมู่มันซ้ำกันนะครับผมแต่ว่าควรจะอยู่ในหมวดหมู่ที่มัน ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันเนาะอ่านะครับผมอืม สำหรับวันนี้นะครับการแชร์ประสบการณ์ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับมีประมาณนี้นะครับผมมานะครับก็เพื่อนๆท่านใดนะครับก็ถ้ามีสงมีข้อสงสัยประการใดนะครับก็ แอดเข้ามาในกลุ่มได้นะครับกลุ่มที่ผมจะทิ้งเอาไว้ใต้ ใต้วิดีโอนี้นะครับแล้วก็เข้ามาสอบถามได้นะครับเพราะว่ายังมีเพื่อนๆอีกหลายคนเลยมากๆเลยนะครับที่เก่งกว่าผมเยอะเลยนะครับก็เข้ามาเพื่อที่จะแบบแบ่งปันความรู้กันนะครับผมโดยเฉพาะตอนนี้นะครับน้องหนึ่งนะครับก็คือเออ อะมีประสบการณ์มากๆเลยนะครับก็โอ้โห ก็ยินดีด้วยนะครับก็เออมาช่วยมาแบ่งปันประสบการณ์ในกลุ่มด้วยนะครับก็เลยโอ้โห ทำให้แบบกลุ่มนี้คึกคักมากเลยมากเลยนะครับผมก็ อืมก็ขอแสดงความยินดีกับน้องหนึ่งด้วยนะครับที่ขายได้นะครับโอ้โหนะครับผมก็ขอให้ขายได้ทุกคนเลยนะครับก็ขอให้ขายได้ มากๆยิ่งขึ้นขึ้นขึ้นไปครับปังๆรวยๆร่ำร่ำร่ำรวยๆแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงด้วยกันทุกคนนะครับขอบพระคุณครับ